ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่เล่นหุ้นมาสิบปีแล้วก็ยังไม่สามารถทำกำไรในหุ้นได้ ผมอยากให้คุณจำไว้ครับมันเกิดจากสามสาเหตุนี้ประเด็นคืออย่างนี้ครับคือวันนี้เนี่ยต่อให้คุณเล่นหุ้นมานานแค่ไหนก็แล้วแต่ครับถ้าคุณยังเล่นหุ้นแบบนี้อยู่ยังไงคุณก็ไม่สามารถทำกำไรในหุ้นได้แน่นอนครับขั้นแรกเลยคือถ้าวันนี้เวลาคุณเล่นหุ้นแล้วคุณผิดพลาดนะครับคุณลงทุนในหุ้นเนี่ยแล้วมันขาดทุนให้คุณคิดก่อนครับว่ามันเกิดจากอะไรแล้วไม่พอครับคือมันไม่ใช่แค่คุณคิดก่อนว่ามันเกิดจากอะไรคุณต้องวัดผลไอ้สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ด้วยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นและมันช่วยคุณสามารถทำกำไรได้จริงไหม อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเวลาคุณซื้อหุ้นนะครับแล้วมันกำไร แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกลับมาขาดทุนสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ก็คือคุณซื้อหุ้นนะครับแล้วถ้ามันกำไรคุณต้องรีบขายถูกไหมนั่นคือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์นี้แต่คำถามคือไอ้สิ่งที่คุณได้เรียนรู้เนี้ยมันใช้ได้จริงไหม หมายความว่าไงครับคุณต้องกลับกลับไปวัดผลนิดนึงครับว่าไอ้สิ่งที่คุณได้เรียนรู้เนี่ยถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆมันจะช่วยคุณกำไรหรือมันขาดทุน ถ้าคุณไม่รู้เลยแล้วคุณไม่วัดผลสิ่งนี้ครับคุณรู้ครับว่าเอ้ยถ้ากำไรคุณต้องขายแต่คุณรู้ได้ไงว่าคุณกำไรแบบนั้นแล้วคุณขายคุณจะกำไรแบบยั่งยืนไม่รู้ถูกไหมครับและแน่นอนเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ได้วัดผลมันและแน่นอนครับถ้าคุณไม่วัดผลมันสิ่งที่เกิดขึ้นต่อให้คุณเล่นหุ้นให้ตายครับคุณก็ไม่มีทางควบคุมอารมณ์ตัวเองได้คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าไอ้เทคนิคที่คุณใช้มันกำไรหรือมันขาดทุนเพราะฉะนั้นจำไว้ครับคือไม่ว่าคุณจะเล่นหุ้นนานแค่ไหนถ้าคุณไม่วัดผลสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ยังไงคุณก็เจ๊ง นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งแรกคุณควรวัดผลด้วยครับว่าไอ้สิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาและถ้าคุณเอาไปใช้มันจะกำไรหรือมันจะขาดทุนอันที่สองครับที่ทำให้คนส่วนใหญ่เล่นหุ้นมาตั้งนานเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้ก็คือเขาไม่ยอมทำตามแผนที่ตัวเองวางไว้คือวันนี้ต่อให้คุณมีความรู้นะครับแล้วคุณก็วางแผนไว้อย่างดีเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นพอถึงเวลาจริงคุณไม่ทำตามแผน คำถามคือเกิดอะไรขึ้นครับคุณรู้ว่าคุณควรขายคุณก็ไม่ขายสิ่งที่เกิดขึ้นไอ้หุ้นตัวนั้นแม่งก็ลงต่ำลงไปเรื่อยๆแล้วพอลงต่ำลงไปเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้หุ้นตัวเดียวเนี่ยแหละครับมันทำให้คุณขาดทุนหนักมากแล้วเวลาคุณขาดทุนหนักมากบางครั้งไอ้ตัวเนี้ยแม่งตัวอื่นกำไรหมดเลยแต่ขาดทุนตัวเนี้ยตัวเดียวทำให้คุณเจ๊งทั้งพอร์ตเลยครับแล้วถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับผลสุดท้ายคุณจะเล่นหุ้นนานให้ตายเลยยังไงคุณก็กลับมาเจ๊งอยู่ดี เพราะคนส่วนใหญ่คุณรู้อยู่แล้วครับสิ่งที่ทำให้คุณขาดทุนบางครั้งไม่ใช่เทคนิค แต่คือตัวคุณหรืออารมณ์ของคุณอันที่สามครับที่ทำให้คุณต่อให้คุณเล่นหุ้นมาตั้งนานเนี่ย ยังไงคุณก็เจ๊งอยู่ดีก็คือคุณไม่บริหารจัดการเงินให้ดีหมายความว่าไงบริหารจัดการเงินให้ดีคือคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาซื้อหุ้นก็มักจะทุ่มเงินกับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งโดยการซื้อหุ้นแบบ all in คิดว่าหุ้นตัวที่คุณซื้อเนี่ยมันต้องกำไรแน่นอนครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นให้คุณจำไว้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาคุณซื้อหุ้น all in ถ้ามันกำไรก็โชคดีไปครับ แต่ถ้ามันขาดทุนนั่นหมายความว่าคุณจะขาดทุนเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเช่นกัน เพราะฉะนั้นคุณต้องบริหารจัดการเงินครับ คุณต้องไม่ซื้อหุ้นตัวเดียว สอง คือคุณอย่าซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งด้วยเงินจำนวนเยอะเกินไปนะครับ คุณควรเฉลี่ยเฉลี่ยให้มันเท่าๆกัน เพื่อ protect เงินของคุณ ถ้าคุณบริหารเงินไม่เป็น ต่อให้คุณมีเทคนิคที่ดี ตัวบางตัวเนี่ยกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไอตัวที่ขาดทุนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่คุณซื้อหลักแสนอะ แต่ไอตัวที่กำไรแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณอะจะซื้อหลักร้อยอะกำไรคุณก็แค่ สิบ บาท ยี่สิบ บาท ถูกไหม แต่ถ้าคุณซื้อหลักแสนและขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณจะขาดทุนประมาณ ห้าพัน กว่าบาท คือผลสุดท้ายขาดทุนตัวเดียว คุณเจ๊งเลย เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าคุณยังเล่นหุ้นแบบนี้ โดยที่คุณไม่พิสูจน์ความรู้ที่คุณมี สอง คือคุณไม่ทำตามวินัย สาม คือคุณวางแผนทางการเงินไม่เป็นอยู่ คุณเล่นหุ้นแบบนี้ ต่อให้คุณเล่นหุ้นนานแค่ไหน คุณก็ไม่มีทางกำไรในตลาดหุ้น เพราะฉะนั้นฝากไว้ครับ คือพิสูจน์ความรู้ที่คุณมีก่อน แล้วก็ทำตามแผนที่คุณวางไว้ แล้วก็อย่าซื้อหุ้นตัวเดียวด้วยจำนวนเงินแบบ all in เพราะฉะนั้นหวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับ และถ้าคุณอยากได้ความรู้ดีๆ ความรู้ด้านการลงทุนรวมถึง Investor หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วย ให้คุณแอดไลน์กลุ่มนี้ไว้ครับ แล้วถ้าเรามีวิดีโออัปเดตยังไง เราจะส่งไปให้กับคุณโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และเจอกันในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ